สวัสดีครับ สาม ดี ดีไซน์เซ็นเตอร์ ดอท คอม นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใส่ลายน้ำให้กับชิ้นงานของเรานะครับ ในกรณีก็คือเราจะ Export เป็นไฟล์ภาพนะครับ แล้วเราอยากจะให้มันมีลายน้ำหรือว่าเป็นโลโก้ของบริษัทของเราเนี่ยติดเข้าไปด้วยนะครับเดี๋ยวลองดูว่าทำยังไงนะครับ อย่างขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราไปที่หัวข้อของ Style นะครับ แล้วก็ไปที่คำสั่ง watermark setting ตัวนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปที่เครื่องหมายบวกนะครับ อ่า แล้วก็ไปหาโลโก้ของเรานะครับ อ่า ผมเจอแล้วตัวนี้นะ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็น all support นะครับ อ่า all support image นะครับ open เข้ามา อ่า มันก็จะมีไฟล์ภาพเข้ามาแล้ว มันจะมีสองช่องให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกเป็น background นะครับ แล้วก็กด next ไป อ่า อันนี้ก็คือปรับความเข้มความจางของภาพนะครับ อ่า ผมปรับเข้มสุดเลย แล้วกด next เข้าไปนะครับ อ่า ทีนี้ให้เราเลือกช่องข้างล่างนะครับ ช่องข้างล่างก็คือมันจะให้เราระบุตำแหน่งว่าเราจะให้ภาพของเรา ให้โลโก้ของเราเนี่ยอยู่ตำแหน่งไหนของหน้าจอนะครับ อ่ะ ผมอยู่ตรง อ่ะ ผมอยู่ตรงนี้แล้วกัน อ่า โอเคครับ แล้วก็สเกลก็คือปรับขนาดภาพให้ใหญ่หรือว่าเล็ก อ่า เราเลื่อนตรงนี้ได้นะครับ อ่า โอเค แล้วก็เรียบร้อยกด finish ได้เลยนะครับ ทีนี้เราก็แค่หามุมภาพที่จะ export นะครับ อ่า หรือถ้าเกิดสมมุติว่าเราต้องการจะปรับแก้โลโก้ของเรา หรือว่าต้องการจะเปลี่ยนตำแหน่งให้มันนะครับ เราก็มาที่หัวข้อ watermark ใหม่ อ่า มันจะมีตรงนี้นะครับ ให้เราคลิกเข้าไปที่ watermark นี้ แล้วคลิกไปที่รูปเฟืองตรงนี้นะครับ edit watermark อ่า แล้วก็อาจจะเปลี่ยนตำแหน่งนะฮะ หรือว่าจะ อ่า อะไรประมาณนี้นะครับ แก้ได้ หรือว่าใช้เป็นแบบตรงกลาง อ่า ให้โลโก้เราเต็มหน้าจออะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับ อ่า หรือว่า เรสนะครับ อ่า อันเดียว แล้วก็มาปรับนี่นะครับ อ่า อันนี้ได้หมดเลยนะครับ อ่า เราลองดู อ่า เดี๋ยวลองใช้ตัวนี้นะครับ อ่า โอเค นะครับ เรียบร้อยแล้วกดโอเคได้เลยนะครับ อ่า ทีนี้เราก็เวลาเราไปไฟล์ export นะครับ อ่า เป็น ทู ดี Graphic นะครับ มันก็จะมีภาพโลโก้ของเรานะครับ ติดเข้าไปด้วยนะครับ อ่า นะฮะ อันนี้ก็เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการใส่ลายน้ำนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ